สวัสดีครับเพื่อนๆมื้อนี้กับมาพอกับสองเกลอส่อ channel อีกแล้วครับ มื้อนี้สิมาเบิง เพิ่นปลูกป่าครับ ที่นี่หยังก็หนองตาขอดโมเดลโนนทองคำ ของ พี่ไพ่จีรารัตน์ละกะสันต้นตอ นี่ครับคุณพ่อ เป็นผู้ดูแล ตอนตอนนี้สิพาไปเบิง หนองก่อนครับ มันเป็นยังไงครับหนองตาขอดโมเดล กะ ตอนนี้เป็นหน้าครับ เป็นข้องใส่ไก่ครับแต่ว่าตอนนี้มีน้ำต่อกันกับหน้าเบิงบ่ออกครับ นี่ก็สักท่องครับ ก็เป็นถนนไปครับแต่ว่าตอนนี้มันหกนิดหน่อยครับ ก็มีฮอกกานี่ครับปลูกมี ไม้ทุกอย่างครับ ก็มาถึงหนองล่ะครับ สีผ้าเบิงหนองก่อนครับ หนองกับหน้าก็ติดกันล่ะครับ
พี่น้องลูกปลาที่พี่ ไปถึงมันต้องอีกจัก ร้อยสองร้อยตัวที่ไหนบน
หนองนี่
พี่น้องเก่าน้องโบราณ
หนองโบราณบ่ครับประมาณจักไรนี่ครับทั้งทีหนองนี่
น้องโบราณ แล้วที่ไร
สองไรบ่
ห้วย ที่ไรบุญสามสามไรบุญตัว
มีปลาบ่นี่
ปลาเต็มทุกประเภท
โอ้มีทุกประเภท
ทุกอย่าง อืมทุกแนว ปลาคอปลาดุกปลานิ่มปลาทับทิม
ตามคู่หนองนี่กะ
มันเป็น หนองนี่มันหนองปลามันแจ้แน่เลยปลาที่ขึ้นนี่หมดขึ้นมาจากคุณ
กับปลูกต้นไม้ครับมีทั้งไม้ผลหมากรากไม้
เงาะทุเรียน
มีอย่างแน่ครับ
บัก มังคุดล่องกองบักเงาะมะพร้าว
อ๋อมีทุกอย่างครับแต่ว่าเบิ่งบ่รอบดอกครับเพราะว่าที่หม่องนี้มันกว้างครับ
ลำไย ไปทุกอย่างกันละ ที่ตัวหาช่วย
ประมาณยี่สิบห้าไร่เนาะผืนนี่ร่วมกันแล้วนี่
ยิ้มหาอะไรพื้นนี่
อ๋อ แต่ว่าตอนนี้ที่แนะนำ พระเอกครับ คนกรุงเทพมาไหมครับนี่ครับ
สวัสดีครับ
ยับไปหัน
แดงชำนาญครับ
สองเกอร์ซอ channel ครับ
ยับไปน้อย
ตอนนี้ สิรับเซ็นสัญญากันล่ะครับสิให้เป็นพระเอกตลอดไปตอนนี้หน้าตากะล่อเขาขันครับ
ไป
อันไหนพุ่น
มื้อนี้ก็มาเบิ่งสวนครับก็สิมาลอยของอยากของกินไว้ครับได้ข่าวว่านี่สวนสวนนี่หลายครับ
พุ่นเสียพุ่น
ผลไม้กล้วย
ที่ไปทางพุ่น
เป็นกล้วยเป็นลำไยเป็นนี่ครับ หลายอย่างครับปลูก ทั้งไม้ยืนต้น ทั้งหน่อไม้ ทั้งผลไม้ต่างๆครับ
ไปเด้อพอดีครับเด้อ
เจ้าของ สวนเพิ่นอยู่กรุงเทพครับ กำลังเฮ็ดงาน อยู่กับลูกเรียนหนังสืออยู่พุ่นครับ มาครับเบิ่งสวนกันฟังนี่มันสิปลูกลำไยหรือมั้งลำไยกับต้นนี้อย่าง
ลำไยเงาะ
เออ
บักกอกน้ำเปรี้ยวเขาเอิ้น ตัวนี้ก็เป็นหน้าครับตัวนี้ก็เป็นข้องใส่ไก่ครับ
แล้วก็มีกล้วย
น้ำขอก
มีกล้วย
น้ำขอบนี่เป็น สักท่องครับสักท่องงามเลยครับ
มีสักทอง มีกล้วย มีต้นแค่ มีมะพร้าว ข้างล่างก็เลี้ยงปลานิ่นปลาช่อนแล้วก็ปลาทับทิมครับ แล้วก็ปลูกไอ้ต้นกระจับ
โอ้ต้นกระจับแม่นบ่
แม่นครับกระจับเพิ่นว่าเจ้าของเพิ่นว่าลงไว้ห้าร้อยต้นครับ เดี๋ยว
แต่ว่าคือบ่เห็น
นั่นนั่นนี่นี่นี่มันสิเป็นภูมิต่อเนื่องยาวไปเขียวๆน่ะใบกระจับ
อ๋อ อ๋อ
รุ่มเข้าไปก็สิเห็น บางติดกันนี่ของ เครือญาติเพิ่นครับ เป็นพระเจ้าปลูกอ้อย
อืม
ทำหน้าครับ
กะขึ้นไปเบิ่งสวนป่าครับบัดนี้ครับ เบิดช่วงหน้าแล้วครับ
นี่นี่
นี่บอกกระจับ
บัวนี่บัวกระจับไปเขียวๆที่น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 ี่กระจับนี่นี่ใบกระจับ
อ๋อ อ๋อ เป็นคนบ้านนอกบ่ฮู้จักกระจับ อ๋อ เห็นแล้วครับต้นหนึ่งครับ ห้าร้อยเหลือต้นหนึ่งก็ยังดีครับ
ครับที่ บัวเหลือหลายอยู่ครับ
ที่
เหลือครบหาร้อยมันสิอยู่ฟังผุนมันสิหนาแน่ กะต้นที่ติด ฟังนี่สิเป็นสาพักน้ำครับ มีแผงโซลาร์เซลล์อันนี้ก็ที่ปลูกต้นแค่ปลูกต้นสักแล้วก็ ปลูกผักพืชผักผลไม้มีบักฮุ้ง <coughs> มีต้นมะแค่ครับ หลายอย่างครับปลูก คือว่ายางไปใส่มีของกินตลอดครับสวนนี่
อ๋อ นี่ เจาะน้ำบาดาลแล้วติดโซลาร์เซลล์แล้วก็ เอามาพักนี่บ่น้ำ
แม่นครับ แม่นแม่นครับเอาลงพักบ่อนี่แล้วก็ปล่อยปลาแล้วก็ปล่อยน้ำไปที่คลองแยกว่างั้นครับ
อ๋อ อ๋อ
ทำการเกษตรเลยปลูก
นี่ครับ
คันปลูกหน้าก็เอาน้ำนี่ใส่คันมันไหลก็เอาลงคลองครับ
บัดนี้ก็ไปเข้าสวนป่าครับ
สวนป่านี่สิมีกล้วย มีไผ่ มี พริกมีตะไคร้ นี่คือผักสวนครัวแต่หลักใหญ่ใจความคือเจ้าของให้เพิ่นอยาก ปลูกไผ่ปลูก ต้นไม้
ปลูกป่าเพื่ออนาคตวันเถอะ
มีไผ่ แมนแมนปลูกป่าสามอย่างนี่สี่อย่างสโลแกนของสันต้นตอเพิ่น
อ๋อ นี่แผงโซลาร์เซลล์แม่นบ่นี่
ครับ มีพยุง นี่
พยุง
แมนมีพยุง
ปลาดู
มีประดูมีต้นสากอีก ครับที่ปลูกเป็นแถวไป ในระยะแปดไร่บ่ เก้า
บ่แม่นเทิงนี่ยี่สิบห้าแต่ว่าในโซนนี่กะแบ่งกันไปกะบ่ บ่กำหนดเพิ่นปลูกไปเรื่อย
ครับผู้ละ ก็ตกสิบไร่ได้ครับแต่เฉพาะป่าไม้แล้วก็ฟังนั้นก็เฮ็ดหน้าครับ
กะมาถึงโซนต้นสักท่องครับ กับปลูกต้นกล้วยแซมครับ กับประมาณจักปีนี่สองปีแม่นบ่นี่
แม่นครับสองปี
ต้นสักก็กำลังงามครับ หญ้ากะหกนิดหน่อยครับเพราะว่าเพิ่นบ่ฉีดยาครับเพิ่นตัดเอา
นี่มาหลอยลักเบิ่งสวนมันซื้อดอกครับมันเลยถ้าได้เตรียมการเอาจังซี่แหละครับเป็นธรรมชาติดี
นี่คือโซนของสักทองแม่นบ่นี่
แม่นครับสักทองกับกล้วยเอากล้วยเพื่อให้เป็นน้ำเลี้ยงต้นสักครับ
อ๋อ
แต่มี ต้นพะยุงน้ำนิดหน่อยครับผสมกันแล้วก็ผลไม้ก็มี ต้นขนุนมีคามีตะไคร้อยู่ตลอดแนวครับกับหน่อไม้ครับ
กระสั้นไปไปเบิ่งไผ่ต่อนี่เห็นเหลียวเห็นไผ่แล้วนี่ นี่ไผ่ครับนี่สร้างมน กับปลูก นี่แหละครับปีที่สอง อยากหกนิดหน่อยครับ ฝนมันดีครับ ตัดหญ้าบ่ท่าน ตอนนี้ก็บ่ได้เป็นนอหรอกครับใหญ่แล้วนอก็มีนอครับ แต่ว่ามันบ่ทันได้ใหญ่ครับ
เก็บทุกอาทิตย์
โอ้เจ็บทุกอาทิตย์บ่
แม่นว่าหันกับห้องจะเก็บไปครับมีภาพนิ่งให้เบิ่งอยู่ครับ
อ๋อ กะ โอ้น้ำครับฝนดีเกิน นี่กับ ปลาสักอีกครับ แต่ว่าตรงนี้นี่บ่มีกล้วยครับ ส้นสักส้นนี่ ก็มีฮอกกานี่เสริมครับ นี่แหละครับนโยบายของ สารต้นตอปลูกป่าเพื่ออนาคตครับ นี่ก็เป็นส้น ต้นมันป่าครับ อยากหกครับน้ำท่วมมัน แล้วขึ้นมานี่ก็สิเป็นสระอีกลูกหนึ่งครับอยู่นี่มีสระสามลูกครับ กับปลูกแซมกันครับ อันนี้กับพยุงกับ เป็นเอื้นป้ากล้วยครับ งามเลยครับ มาส้นนี่ก็เป็นหน้าอีกครับ การปรับ ที่นี่คือ ปรับตามสภาพครับบ่ได้มีรูปแบบแบบสามสามหนึ่งแบบ โคกหนองนาแบบที่ ในโมเดลเขาเท่าไหร่ครับอันนี้โมเดลที่ เป็นสไตล์ เฮ็ดเองครับ เอาตามสภาพดิน ตัวนี้ก็เป็นสระครับ
ปลาเป็นหมื่นอยู่ได้นี่
ปลาเป็นหมื่นแต่ว่าตัวบ่ใหญ่ เลี้ยงแบบธรรมชาติครับ สำหรับมื้อนี้กับพามาเที่ยวหนองตาขอดโมเดลครับปลูกป่าเพื่ออนาคตอาจสิบ่ละเอียดครับ มันหลายอย่างบ่ทั่ว กะเฮ็ดคลิปบ่จักนาทีก็ได้แค่นี้แหละครับ โอกาสหน้า สิพามาเบิ่งใหม่ครับ สำหรับมื้อนี้สองเกลอส่อ channel ทาง YouTube แล้วก็ทางเพจ ลาละครับ บ๊ายบายครับ